ฮะมันคืออะไรวะ
นี่ไง
มันจองก่อนแล้วดิ ทำไงดีวะ หรือว่าบอกมันว่า หาย
ไอ้นิว
นิ้วอะไร
เอาเลยฮะ นี่หลอกโชว์เนี่ย
ตัดทอนไหมตัดทอนไหมไม่มีจ้า
4.5 มี
4.5 มีแต่แก้ศูนย์ค่ะ 4.5
ปกติ ประเทศไทยมีแต่4ใช่ป่ะพอดีเราเก่งเกินไปเขาให้ 4.5 เลย
ฟังนะเรียนเหมือนกัน
ตอนเรียนนักเรียนธรรมดาปะทะนักเรียนทรงเอ ที่นั่งนักเรียนธรรมดา
แกเข้าไปเร็ว แกฉันว่าเปิดตรงไหนจะนั่งตรงไหนดีอะ
นั่งหลังปะ
นั่งหลังหมอแกปีสุดท้ายแล้วฉันอยากตั้งใจเรียนอยากเก็บเกรดดีๆฉันขอนั่งหน้าเนาะ
ก็ได้ก็ได้อะข้างหน้าแล้วกัน
นี่ฉันจะนั่งตรงนี้แกหน้าสุด
ไม่ใช่หน้าดี เธอบ้าเหรอตรงนี้เป็นต้นครู
ก็นี่ไงได้ซึมซับความรู้เต็มๆ
แก มันไม่ได้เดี๋ยวครูแกมาด่าไปหน้าตรงนั้นหน้าห้องอะหน้าห้องเป็นหน้าห้อง
ออกมาถึงข้างหน้าคือตรงนี้หน้าสุดของโต๊ะ
ใช่
นี่ผมมานั่งนี่ฉันชอบนั่งเรียนมานั่งตรงกลาง
ก็ได้
เวลาแอบหลับจะได้แอบหลับง่ายๆไม่ล้อเล่นตั้งใจเรียนนี่แหละ
เอา
ไม่ใช่อะไรมีปลั๊กตรงนี้จะชาร์จเบ็ดด้วย
ไหนว่าจะต้องไปเรียนไง โอเคที่นั่งนักเรียนทรงเอ
ไปนั่งข้างหน้าไป
เฮ้ยได้ไงอ่ะ ทรงเออย่างเราอ่ะต้องนั่งหลังห้องสิเพื่อน
เออเอาดิ
กระเป๋านักเรียนธรรมดา เอ้าเพิ่งมาเหรอ
เออใช่แกฉันเพิ่งมา
เป็นไรเป็นไร
พอดีฉันจัดกระเป๋าหนักไปหน่อยอะ
ขอดูกระเป๋าหน่อยดิ โอ๊ยทำไมกระเป๋าแบ๊วจังเลยอ่ะ
เสียงดังช่วงนี้ฉันกำลังอินกับโคโรเมะอยู่อะ
จริงเหรอ
แต่เมื่อก่อนฉันชอบมารินโพนี่นะ
จริงเหรอแก ฉันชอบเหมือนกันเลยกระเป๋านักเรียนทรงเอ
เฮ้ยพวกเราไม่มีกระเป๋าว่ะ
จะเอามาทำไม ต้องเองเหรอต้องพากระเป๋ามาอยู่ด้วยจะแบกทำไมให้หนัก
ถูกต้องเลยเพื่อน
โอ้ยยายเดี๋ยวนี้ฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวตบเลย
ใต้โต๊ะนักเรียนธรรมดา
บัวฉันทำสรุปในแผ่นเสร็จแล้วเดี๋ยวต้องเขียนในกระดาษต้องส่งมาให้ครู
โอเคได้
แต่ตัวเก็บมีอะไรบ้างของฉันมีโอเคอุปกรณ์การเรียน
อุ้ยจริงเหรอฉันก็มีอุปกรณ์การเรียนแล้วก็ หนังสือเหมือนกัน
โอเค
แต่ทำไมกระเป๋าแกมันเบลจังอะแบบเจ้าหญิงอะไรเนี่ย
แน่นอนนี่ใคร
เอาเป็น เหมือนมาก เหมือนมากเหมือนน้องเอจากแวดอะ
ฉันมันติ่งนิด งั้นงานกลุ่มนี้ฉันไม่ใส่ชื่อเธอแล้วกันเนาะ
เฮ้ยขอโทษขอโทษขอโทษโอ๊ย เอ้ยเสียงเพราะมา เพราะมาก original เลยอ่ะ
เห็นไหมล่ะ เอาไปเอากระดาษมาเดี๋ยวเขียนส่งให้สรุปให้คุณครู
ใต้โต๊ะ นักเรียนทรงเอ
หรือไม่ได้เก็บหนังสือไว้ใต้โต๊ะเพื่อน
ไม่ได้เก็บไว้ไหนอะเก็บไว้ที่บ้าน
เฮ้ยจริงดิไม่เชื่อเปิดไปดิ
อ๋อ
อะไรวะเนี่ยใต้โต๊ะนายมีแต่ของที่ไม่เกี่ยวกับการเรียนทั้งนั้นเลยโหดูนักเลงมากเลยอ่ะโหโทรศัพท์เอาไว้แอบครูเล่นอุ้ยเปลือกยางลบเอาไว้แกล้งเพื่อนเฮ้ยอันนี้นายไม่ดูครูจะยึดเหรอนี่มันนายสนใจด้วยเหรอ
ฮะมันคืออะไรวะ
นี่ไง
เฮ้ยมันอยู่ในตัวได้ไงวะ เฮ้ยฉันเอาไอ้แมนแล้วนี่หว่า
อะไรไม่ใช่ของฉันฉันเป็นทรงเอเต็มตัวนะเว้ยจะมาใช้อะไรแบบนี้ได้ไง
อย่าว่าแต่ฉันเลยโดนนายบ้างนี่ว่ามีอะไรบ้าง เอาไม่ทำอะไรเพื่อน แกเป็นหมอผีเหรอวะ
ไอเตตันน่ะ มันสอนฉันเว้ย
ไม่เชื่อมันทำไมของปลอมนี่อะไรเนี่ย
เอาไว้เปลี่ยนไงอันนี้มันอาจจะไม่เท่ในบางวันบางกรณี
เดี๋ยว แล้วไม่ได้สัตว์จริงเหรอเนี่ยเฮ้ยแล้วที่ผ่านมาเนี่ยนั่นไม่สัตว์จริงเหรอวะ ออกมาจากแก๊งเราไปเลย
แล้วดูของนายดิจริงเหรอเนี่ย
ขอโทษเอ็นไปหน่อย
เขียนกระดาน นักเรียนธรรมดา นี่ฉันเขียนอันนี้ นี่ของฉันอะสูตรนี้ แกรู้จักปะล่ะ
จิบจิบอะแกมาดูสูตรฉันก่อนฉันแก้ฉันดูแค่สามบรรทัดเนี่ยฉันรู้เลยว่าตอบอะไรตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
แน่ใจเหรอ งั้นทำให้ฉันดูหน่อยสิ
โอเคง่ายมาก จบ
เฮ้ย เก่งว่ะ
แน่นอนอยู่แล้วเพราะฉันอะสอบได้ที่หนึ่งตั้งแต่อนุบาลจนถึงมปลายเลยอะเกรดสี่เนี่ยนะธรรมดามากสำหรับฉัน
ฉลาดเกิน เขียนกระดาน นักเรียนทรงเอ
เราเขียนกระดานกันเถอะมาในช็อกวะ
แต่ครูใช้รูปกระดานนะเว้ย
อย่าเพิ่งลบเขียนก่อนนี่เรามันทรงเอทำตามครัวมันไม่ใช่
ก็เลยต้องแหกกฎเหรอเพื่อน
ถูกต้อง เสร็จแล้วเป็นไงหน้าเหมือนแล้วเปล่า
แล้วว่าหมื่นนะจากที่เราวาดอะ
กี่เปอร์เซ็นต์วะ
100% เลย
เฮ้ยใครวะ
ไอเตอร์ไง
อ๋อ นี่ใครว่าตัวยาวๆเนี่ย
ไอเตอร์ไง อันนี้ใครว่าเหมือนผีปอบเลย
อ๋ออันนี้บัวไงดูดิเป็นประมาณนี้ เฮ้ย มาแล้ววันนี้เมย์คนอื่นไม่ใช่เมย์ของเรา
เวลาว่าง นักเรียนธรรมดา แกคาบต่อไปคาบอะไรอ่ะ
น่าจะคาบว่างอ่ะแก
จริงเหรอ เออว่างก็ว่างไปฉันก็ต้องอ่านหนังสือต่อไปอ่ะ
ฉันอะต้องติวหนังสือเลยว่าใกล้จะสอบ final แล้วเนี่ยไม่ได้เลยเราต้องใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์ได้ข่าวว่าวิชาคณิตอะยากมากเดี๋ยวฉันไปโหลดข้อสอบเก่าของครูที่เขาให้มาก่อนนะเรามาฝึกทำแกทำข้อสอบของอังกฤษได้ปะแล้วฉันทำคณิตแล้วเดี๋ยวเรามาช่วยติวกัน
เออดิ โอเคโอเค ได้ได้ได้
โอเค
ข้อสอบอังกฤษของปีไหนอะ
ปีที่แล้วก็ได้เอามา
โอเค
เห็นว่ามีประมาณ200กว่าข้ออะ
เวลาว่าง นักเรียนทรงเอ
มีสตาร์ทดูดิ โหดูสภาพยางเนี่ยโคตรแบนอะ เท่าไหร่วะเมื่อกี้แต่ไปเมื่อคืนยางรั่วแน่เลย ไปเห็นไหมร้านซ่อมรถไป
ไป
ห้องสมุด นักเรียนธรรมดา
เล่มนี้ก็อ่านแล้วอ่ะอันนี้อ่านแล้วอันนี้ติวไปแล้วด้วย
แกขาดเรื่องนี้ยังอ่ะ
อันนี้อ่านแล้วอันนี้เพิ่งทำไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเอง
จริงเหรอ
เฮ้ยอันนี้ยังไม่อ่าน
โอ้
ใช่อันนี้วิชาประวัติศาสตร์ไม่เคยอ่าน
โอ้ยฉันไม่ได้อ่านเลยอ่ะ เรื่องโลหิต
จริงเหรออันนี้ของฉันประวัติศาสตร์ยังไม่เคยอ่านเลยเฮ้ยน่าอ่านน่าอ่านมาก
งั้นนั่งอ่านกันดีกว่าปะ
อืม
ห้องสมุด นักเรียนทรงเอ
ชวนมาห้องสมุดทำไมวะเนี่ยเมื่อกี้เพิ่งวิ่งหนีพอมา
ก็จะชวนมานอนเว้ยในห้องเรียนอ่ะมันนอนไม่ได้หรอก
เฮ้ยห้องสมุดไหมเนี่ยเย็นๆสบายนอนเลยดีกว่าป่ะ
แอร์แบบนี้ชอบมากเลยโคตรเย็น
โอ๊ย โอ๊ยไม่ได้นอนดีเลยเว้ย
นั่นแหละมาทับเราอ่ะ
เฮ้ยเสียลมณ์ไปดีกว่า
ทำผิด นักเรียนธรรมดา
โอเคแกฉันอ่านเสร็จแล้วฉันขอไปติวต่อ
โอเคโอเคโอเค
ฝากไว้หนังสือตรงนั้นน่ะตั้งไว้เดี๋ยวฉันลืม โอเคฝากไว้นะบัว
เออ เล่มนี้เหรอ ฉันก็อยากอ่านเหมือนกัน แต่รุด มันจองก่อนแล้วดิ ทำไงดีวะ หรือว่าบอกมันว่า หาย มันจะไม่ต้องอ่าน ฉันก็จะได้อ่านคนเดียว งั้นขโมยดีกว่า ทำผิด นักเรียนทรงเอ
นี่ไงนี่ไง
แน่จริงก็โดนดูดิ
ได้เอาคืนแน่
เฮ้ยไอหมีห้องผอเฮ้ย
อย่าบอกว่าเสียงกระจกแตกเมื่อกี้
ไม่ใช่ห้องธรรมดาด้วยนะห้องผอด้วย
เราไม่เกี่ยวนะนายชวนเราเล่นหนีก่อน
เฮ้ยอันนี้หนีไม่รออะไรเลย
แว่นตา นักเรียนธรรมดา แกช่วงนี้ฉันแบบ ช่วงนี้ฉันสายตาสั้นอะหมอก็ต้องใส่แว่นตา เอ้ย แกใส่แว่นตาด้วยเหรอ
ก็ฉันมองไม่เห็นกระดานอ่ะแกแล้วก็ฉันก็ไปตรวจสายตามาเพราะว่าฉันสั้นประมาณ2,500
สั้นอะไร2,500บ้าเปล่า
ก็เรียนหนักอะแกใช้สายตาเยอะจริงๆแว่นเนี้ยมันรองรับได้แค่1,000นะ แล้วก็ฉันก็เลยมีแว่นอีกอันหนึ่ง พออันเนี้ย1,500พอใส่รวมกันเป็นเท่าไหร่บัว
2,500
และค่าสายตาฉันเท่าไหร่เห็นไหมเห็นชัดเลยแต่พอเราเอาแว่นนี้ออกปุ๊บก็ยังแบบมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่อันนั้นอ่านว่าอะไรอะตรงพอใส่อันหนึ่งปุ๊บ
2,500
อ๋อ ชัดเลยแม
ส่รุปแกเป็นคน หกตาเหรอ
ใช่
แล้วทำไมแกไม่บอกหมอให้ตัดแว่น อันเดียว 2,500 ไปเลยอะ
ฉันชอบอะไรที่มันแบบซับซ้อนซ่อนเงื่อนอะเพื่อนตายควายล้ม ปมหยิบ มิดจี
อะไรของมันวะนี่แกเรียนหนักเกินไปหรือเปล่า แว่นตานักเรียนทรงเอ
เฮ้ยคิดว่าพวกเรียนเนี่ยมันใส่แว่นแล้วมันคิดมันเท่มากเหรอวะ
เออ
เฮ้ยพวกเราก็มีเว้ย
เฮ้ย ของฉัน
เดี๋ยวแว่นอะไรเนี่ย
รุ่นใหม่ล่าสุดเลยมันต้องเงยไปถึงจะมองเห็น <laughs> ใส่ไปนานๆอาจจะไม่ปวดคอนิดหน่อยเว้ย
เฮ้ยแต่มันเท่นะเว้ยตาลายเปล่า
ใช่ ลองใส่ดู
เฮ้ยเฮ้ย
อันนี้นิ้วอะไร
นิ้วโป้ง
นิ้ว
นิ้วนางกับนิ้วโป้ง
นี่ยังมีอีกเว้ยเดี๋ยวจะใส่ให้ไม่ต้องห่วง บอกเลยว่าโลกทั้งใบกลายเป็นสีส้ม
ไอ้นิ้ว
อันนี้นิ้วอะไร
เอาเลยฮะ นี่หลอกโชว์เนี่ย
ทะเลาะนักเรียนธรรมดา
บัวอ่ะดูใน iPad ฉันว่าข้อนี้อ่ะ มันต้องใช้สูตรกำลังสามเว้ยแล้วก็มาตัดทอนกัน
จริงเหรอแต่ฉันว่าโจทย์ของฉันอ่ะ 24x กำลังสองบวก 25x ลบ47หาร ax ลบ2เท่ากับลบ 8x ลบ3ลบ53 over ax ลบ2อ่ะ
ไม่ใช่แล้วบัวมันผิดตั้งแต่ยกกำลัง a 2แล้วเห็นไหม
เออรู้ตัวเองเก่งหรือไง
ใช่ฉันเก่งไงฉันเลยตอบได้บัวคำง่ายๆบัวยังไม่รู้เลย
เอ้าก็ฉันเรียนแบบอื่นมาวะมันเรียนคนละแบบกัน
เราเล่าเรื่องงานกัน
แต่มันจำคนละแบบกันไง
ไม่ถึงจำคนละแบบมันก็ต้องรู้คำตอบเหมือนกันดิอันนี้อะไรพ่อโห
ก็เมื่อกี้ก็บอกอยู่โอ้ก็ต่างลบสามกันโอ้
ไม่ต้องโหเก่งเก่งเก่งเอาเลย
คิดว่าเก่งเหรอเก่งเท่าไหร่
ฉันเกรดสี่มาตั้งแต่อนุบาลค่ะตอนนี้ม.5 ม.6 แล้วเกรดสี่เหมือนเดิมแกล่ะเพิ่งเกรด
สี่กัน
สี่อะไร
4 4.5 4.5 มี
ตัดทอนไหมตัดทอนไหมไม่มีจ้า 4.5 มีแต่แก้ศูนย์ค่ะ 4.5
ปกติอะปกติประเทศไทยอะมีแต่4ใช่ป่ะพอดีอะเราเก่งเกินไปเขาให้ 4.5 เลย
ฟังนะเรียนเหมือนกันลิมิตแค่4ถ้า 4.5 คืออะไรคะเขาเรียกว่าติดศูนย์ค่ะ
จริงเหรอ
ไม่จริง
ทะเลาะนักเรียนทรงเอ
ของฉันอ่ะมันเรืองแสงตอนกลางคืนด้วยนะเว้ย
เฮ้ยคิดว่าเจ๋งมากเหรอวะแค่เรืองแสงเนี่ยมันไม่เท่เหมือนเด็ก
เอ้ามันต้องมีผักด้วยเหรอวะ
เอ้าทำไมมันจะบังไม่ได้ก็บังมันมีประโยชน์
ทำไมวะไม่ได้เหรอวะ
เอ้ยเอ้ย เอ้ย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  เฮ้ยทำไมวะ
ทำไมวะ
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ครูคะมันต่อยกันครู อกหัก นักเรียนธรรมดา รุดเป็นอะไรอะ iPad เปียกหมดแล้วแก
ฉันอกหักอ่ะแก แกจำพี่โชนคนนั้นได้ไหมอ่ะตอนนี้เขามีแฟนใหม่แล้ว
แก อกหักมันก็อกหักแต่ตอนนี้มันกำลังจะสอบ final ร้องไห้ร้องไห้ได้แต่ก็ต้องติวนะเข้าใจไหมอันนี้
ข้อนี้ตอบมาแก
A เท่ากับยกกำลังสอง
วัตถุหนึ่งเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว2 เมตรต่อวินาทีกำลังสองจากหยุดนิ่งแล้วแบบเวลาผ่านไป10 วิอะวัตถุนั้นมันจะอยู่ห่างตำแหน่งณที่เริ่มมาเท่าไหร่อะแก
ก็ ประมาณ100 เมตรอะแก
เออตอบร้อยเหรอแกมั่นใจเหรอ
มั่นใจ100 เมตรตอบไปเถอะ อกหัก นักเรียนทรงเอ
ฮัลโหล
ใครวะ แฟนเราเหรอวะคนอิจฉาเนี่ยมีบ้าง
ฮัลโหลอะไรจ้าตัวเอง ฮะฮะเอาใหม่ดิ ฮะ เลิกกัน
เฮ้ยสาวบอกเลิกเหรอวะ
เออเจ็บจี๊ดเลยว่ะเพื่อน
ไม่เป็นไรเพื่อนๆ เราจะบอกไว้ให้นะถ้าเกิดเราเหนื่อยหรือเราท้อ ให้เรานึกถึงข้าวมันไก่
ทำไมวะ
ข้าวมันไก่อ่ะมันยังมีหนัง แต่ว่าผนังอาจจะมีปูน รู้ไหม เม็กไทที่เป็นสีแดงอ่ะอาจจะเอาไปใส่ในหม้อแล้วก็แกงให้เธอกิน เทียนไขอ่ะยังมีแสงแต่ถ้าเธอแหงนอ่ะอาจจะมีหลอดไฟ นั่นคือแสงสว่างที่จะพาเราไป เส้นทางของชัยชนะชัยชนะเนี่ยอาจจะเป็นการมีคนใหม่แต่ถ้าเธอไข่ใหญ่อาจจะมีหลายคน
โอ้ยไม่คิดแล้วว่ะเพื่อนเฮ้ยสบายสบายเรื่องแค่นี้
เออ
หาไม่ได้เพราะคนเราอะเท่
ถ้าเกิดจำไว้นะถ้าเกิดเศร้าอ่ะให้นึกถึงข้าวมันไก่เว้ย